อร่อยไหม ไหนให้แม่ดูซิกินอะไรให้แม่ดูก่อน กินอะไร ติมแจ๋วเหรอ
เรื่องแล้ว
หมดยัง
โอ้ย
กินอยู่คนเดียว ดูไปซื้อทีนะคะ ของชอบของลิง ติมอร่อยไหมติมแจ๋วอร่อยไหม
โอ้จริงแล้วปล่อย
ยัมมี่ไหมยัมมี่ไหม ยัมมี่ไหม เอ้า ไม่อร่อยแล้วน้องซื้อทำไม หืม ไม่อร่อยแล้วน้องซื้อทำไมล่ะลูก หืม พอแล้วนะไม่ซื้อแล้วนะหลายตังค์แล้วนะ พอยัง
แม่แบบ
หืม
แบบนี้
เอาโทรศัพท์นี้น้องไม่ชอบถ่ายรูปเหรอ โอเคครับยัมมี่ไหมบอกแม่ก่อน ไม่อร่อย ไม่ชอบถ่ายรูปเหรอ เอาสามนี้ใช่ไหม
แบบนี้
โอเคบอกแม่ก่อนบ๊ายบายก่อน
บายบาย
ส่งจูบยังคะ น้องซนไหม ไม่ซนเอาจริงดิ จริง ยัมมี่ก่อน อ๋อไม่เอาก็